ต้องรีบหยุดเขา เกิดผู้นำศาสนาจักรมาตายที่นี่ ซาฮิก็ต้องกลายเป็นฆาตกรถูกประกาศจับไปทั่วทั้งทวีป เราเองก็คงกลายเป็นผู้หลบหนีเร่ร่อนไปกับเขาทั่วบ้านทั่วเมือง แล้วความจริงเรื่องที่เราเป็นผู้ชำระมลทินคงรับรู้กันไปทั่วทั้งเมือง แต่ว่าจะฆ่าเขาตายตอนนี้ไม่ได้ ใช่ ตอนนี้ยังไม่ได้ สามีบ้าเลือดไปคนแล้ว ถ้าเราบ้าเลือดขึ้นมาอีกคงยุ่ง ซาฮิ ท่านคงไม่คิดฆ่าเขาให้ตายที่นี่ใช่ไหม เจ้าไม่อยากให้ข้าฆ่าเขางั้นเหรอ งั้นบอกมาสิว่าเจ้าต้องการอะไร คิดอยู่แล้วว่าจะต้องถามแบบนี้ ดาบคมกริบที่สุดที่เรามี ทุกครั้งเวลาที่ต้องตัดสินใจ ซาฮิก็จะมอบสิทธิ์ในการเลือกทั้งหมดให้เรา แต่ถ้าเราคิดทรยศ ดาบที่น่ากลัวที่สุดนั่นแหละจะถูกเล็งมาที่เราแทน ข้าไม่อยากกลายเป็นบุคคลหลบหนี ข้ายังมีน้องๆ เพราะฉะนั้นมันไม่ควรเป็นตอนนี้ เอาไว้ให้เขาตายด้วยวิธีที่จะไม่ทำให้ข้าเดือดร้อนจะดีกว่านะคะ เมื่อภรรยาข้าไม่ต้องการเช่นนั้น ข้าก็จะปล่อยเจ้าไป แต่อย่าได้วอนหาเรื่องอีกกับดีๆล่ะ ดัชเชสคาโนช่างมีเมตตาไว้ชีวิตของข้างั้นเหรอ ข้ารู้สึกซาบซึ้งเหลือเกิน ไม่คิดว่าท่านหยุกจะเชื่อฟังคำพูดของภรรยาขนาดนี้ งั้นข้าขอตัวกลับก่อน ลองคิดดูให้ดี ประตูสำนักศาสนาจักรเปิดรอเจ้าตลอดเวลา ขอบพระทัยฝ่าบาทที่ให้เกียรติมาร่วมงานแต่งของกระหม่อม ยุคาโน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ตอนที่เข้าวังไม่เห็นเจ้าแวะเวียนไปวังจักรพรรดินี่เลย อะไรกัน กล้าดียังไงมาชวนผู้ชายที่แต่งงานแล้วให้ไปหาถึงที่วัง พะยะค่ะ จักรพรรดินี่ที่ผ่านมาพระองค์คงจะสบายดีใช่หรือไม่ ยุคคาโนวันนี้เป็นวันสำคัญ แต่ไม่รู้ว่าท่านยุคมีเวลาคุยด้วยกันหน่อยไหม ถ้าหากไม่นานก็ได้พะยะค่ะ มกุฎราชกุมารเฮเซียน งั้นเปลี่ยนที่นั่งกันดีกว่า นี่น่ะเหรอดัดเชษที่เขาพูดถึงกันทั่วทั้งจักรวรรดิ หม่อมฉันเออตาอาเลสคาโนถวายบังคมเพคะ จักรพรรดินีแห่งฟาฮันรัน เทเลเซีย ลีโอลินเด ฟาฮันรัน จักรพรรดิเลฟีอุดนั้นมีอายุมากกว่า จักรพรรดินีเทเลเซียถึง 20 ปี จักรพรรดิชรามักมีอาการคุ้มดีคุ้มร้าย บางครั้งหากอาการกำเริบขึ้นก็มักทำร้ายร่างกายของเทเลเซียอย่างไม่ปราณี วันหนึ่งจักรพรรดิมีอาการกำเริบอย่างรุนแรง เทเลเซียพยายามหนีไปจากเรฟีอุดจนกลิ้งตกบันไดลงไป แต่เมื่อได้รู้ว่าตัวเองจะไม่สามารถเดินเหมือนคนปกติได้อีกตลอดชีวิต เทเลเซียก็คิดได้ทันที มีวิธีเดียวที่จะทำให้ตัวเองสามารถรอดพ้นจากชีวิตอันเลวร้ายเช่นนี้ได้ เทเลเซียหลอกล่อเลฟีอุดอย่างหนักเพื่อให้เขาหลับนอนกับตัวเอง จนในที่สุดนางก็ตั้งท้อง และให้กำเนิดบุตรชายที่จะสืบราชบัลลังก์ได้สำเร็จ แต่เมื่อนางได้เป็นจักรพรรดินีของจักรวรรดิอย่างเป็นทางการ นางกลับไม่มีความสุขเลย แม้นางจะมีชู้รัก หรือจัดงานเลี้ยงรื่นเริงมากเท่าไร แต่ก็ไม่อาจช่วยเติมเต็มความเปล่าเปลี่ยวของนางได้ นางต้องมีชีวิตอยู่ในวังที่เต็มไปด้วยเรื่องปลาใหญ่กินปลาเล็ก แล้วความว่างเปล่าก็ยิ่งกัดกินตัวตนของนางลึกเข้าไปเรื่อยๆ ดูเหมือนโชคชะตาอาจเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้น เมื่อเทเรเซียที่เคยจมอยู่กับชีวิตแต่งงานอันแสนมืดมน เกิดตกหลุมรักดยุกรูปงามตั้งแต่แรกเห็น และตอนนี้นางก็มาร่วมงานแต่งงานของซาฮิดกับเรา เจ้าพบกับดยุคคาโนได้ยังไง เราพบกันก็เพราะพรหมลิขิตเพคะ แล้วเจ้าก็ยอมแต่งงานกับเขางั้นเหรอ นี่น่ะเหรอคำพูดที่พูดในงานแต่งงาน แน่นอนเพคะ เพราะเขาได้มอบของขวัญที่ยิ่งใหญ่ให้หม่อมฉัน ยิ่งใหญ่มากถึง 5,000 ล้านมักกา ไม่จริง ไม่มีทางมากมายถึงขนาดนั้น เจ้าอวดอ้างเกินไปแล้ว เพคะ จักรพรรดินี เราเพิ่งจะแยกกับจักรพรรดินีไม่ทันไร พวกชนชั้นสูงก็วิ่งตามไปซุบซิบนินทากันซะแล้ว ทางที่ดีที่สุดเราควรอยู่เงียบๆข้างๆซาฮิดีกว่า ว่าแต่ซาฮิ วันนี้ดูเหมือนเขาจะห่างเหินไป งานแต่งงานของตัวเองแท้ๆ กลับทำท่าเหมือนคนเบื่อโลก แต่มันก็เป็นเรื่องปกตินี่ ในเมื่องานแต่งงานนี้ เป็นแค่ส่วนหนึ่งของวิธีการที่นักเวทอย่างเขาจะผูกมัดผู้ชำระมลทินอย่างเราเอาไว้ เพราะฉะนั้น การที่เขาจะรู้สึกเบื่อหน่ายมากกว่ารู้สึกดีใจก็ไม่แปลก แต่ว่าเราน่ะสิคาดหวังอะไรอยู่ อึดอัดเหลือเกิน เจ้าหญิง ในที่สุดเจ้าก็แต่งงาน ข้ามีเรื่องอยากพูดกับเจ้าอยู่พอดี ข้าจะช่วยให้เจ้าได้หนีไปจากยุคคาโน เออตา นี่นับว่าเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่ดีสำหรับเจ้านะ อะไรที่ข้าสามารถใช้ได้ ข้าจะใช้มันอย่างดีที่สุด ไม่ต้องห่วงเลย ข้าจะจ่ายให้เจ้าตามที่เจ้าต้องการ ตามที่ข้าต้องการงั้นเหรอ ว่าไงล่ะ เออตา เจ้าจะยอมให้ข้าใช้เจ้าไหม โอ้ย ไม่คิดว่าจะเจ็บมากขนาดนี้ ดีแล้วที่ออกมาจากงานก่อนที่จะสายไป ยิ่งกว่านั้นมกุฎราชกุมารที่เป็นนักเวทก็อยู่ด้วย เกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมาคงมีเรื่องปวดหัวอีก ซาฮีเมาแล้วเดี๋ยวคงจะกลับมา ต้องรีบทำให้เลือดหยุดไหลซะก่อน เจ้าหญิงจะใช้ประโยชน์อะไรจากเรา นางคิดจะทำอะไรกันแน่ นางจะเป็นเชือกเส้นที่เรามั่นใจได้หรือเปล่า เมื่อถึงเวลาที่ชาเลกกับอีธานมีพลัง และได้เจ้าหญิงช่วยเหลือเราอีก ถึงมันจะเป็นวิธีที่อันตราย แต่การเอาเลือดไปแลกเปลี่ยนกับเฮเซียนจะต้องเป็นวิธีสุดท้าย มันเจ็บขึ้นกว่าเดิมอีก ต้องไม่ให้ซาฮิได้กลิ่นเลือด ต้องรีบห้ามเลือดให้เร็วที่สุด เออตา ถึงจะรู้ว่าชีวิตเราไม่สามารถทำอะไรตามใจได้ รอข้านาน แต่ว่าเทพเจ้าทำไมทำกับข้าเช่นนี้ ท่านต้นข้าลงหลุม กลิ่นนี้ ด้วยวิธีที่ข้าคาดไม่ถึงเลย ซาฮิ ซาฮิ ได้โปรดตอบคำถามข้าก่อน ข้าคงกำลังจะกลายเป็นคนบ้าแล้วจริงๆ ของขวัญสำหรับคืนแรกแบบนี้มันออกจะเซอร์ไพรส์กันเกินไปหน่อยนะ เออตา ข้าขอโทษ ซาฮิ ไม่เป็นไร มันไม่ใช่ความผิดของเจ้า ข้าเองก็ไม่คิดว่าเลือดของผู้ชำระมลทินจะส่งผลต่อนักเวสได้ถึงขนาดนี้ เดี๋ยวเออตา อย่าเพิ่งขยับเด็ดขาด ข้าขอยกเลิกที่เคยพูดว่าดื่มเลือดแล้วสามารถชำระมลทินได้ เพราะเมื่อข้าได้ลิ้มรสเลือดนั้นแล้ว ดูเหมือนจะยิ่งทำให้ข้าทนไม่ไหว จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ พูดอะไรล่ะ อะไรก็ได้ เจ้าเคยมีคนรักหรือไม่ ข้าไม่มีเวลาทำเรื่องแบบนั้นหรอก นั่นสินะ แล้วเคยโดนสารภาพรักไหม เคยสิ ข้าน่ะฮอตจะตาย เห็นจะจริง แล้วท่านล่ะ เคยมีคนรักหรือไม่ ไม่เคย ข้าเองก็ไม่มีเวลาเช่นกัน เพราะข้าต้องทำให้ตัวเองมีชีวิตรอด เจ้าเป็นนักพยากรณ์เรื่องแค่นี้ไม่รู้งั้นเหรอ ข้าไม่ใช่เทพเจ้าซะหน่อย ซาฮิเกิดมาเป็นผู้สืบทอดในตระกูลยุคคาโน เราไม่เคยนึกสงสัยอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องในอดีตอันดำมืดของตัวละครหลัก เรื่องมากมายที่ซาฮิเคยทำเพื่อฟื้นฟูตระกูลยุคที่เหลือแต่เปลือก เลยถูกมองข้ามไปอย่างตั้งใจ แล้วมันก็ไม่มีบรรยายเอาไว้อย่างชัดเจนด้วย ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ตอนนี้ก็คือ การปลอบใจตามมารยาทเท่านั้น ท่านคงจะลำบากมาก อีกแล้วสายตาแปลกๆแบบนั้น สายตาที่กำลังจับสังเกตเรา สายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยไม่เข้าใจ ก็คงพอๆกับเจ้า แต่ถึงอย่างนั้นข้าก็ยังมีน้องๆ การมีใครให้พึ่งพิงมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก พ่อแม่ของพวกเราฆ่าตัวตายไปต่อหน้าต่อตา ข้ายังคงคิดถึงมันอยู่บ่อยๆ การมีชีวิตอยู่ถึงมันจะยากมาก แต่ว่า ในความลำบากก็ยังคงมีเรื่องดีๆ อยู่ข้าจึงไม่คิดเสียใจ การที่ได้มีชีวิตอยู่กับน้องๆ ทำให้ข้ามีความสุขและรู้สึกมีคุณค่า และตอนนี้ข้าก็มีท่าน ท่านคอยช่วยเหลือข้า ข้ารู้ว่ามันเป็นเรื่องยากกับการที่จะมีคนใหญ่คนโตอย่างท่านมาช่วยเหลือพวกเรา คนอย่างซาฮิย่อมสามารถทำอะไรก็ได้ที่ใจต้องการ แต่ทว่าในความเป็นจริงไม่เป็นเช่นนั้น การกระทำของเขาที่ดูเหมือนเอาแต่ใจ แต่เขาทำไปเพราะเป็นห่วงเรา แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับท่าทางของเซน ตอนที่เผชิญหน้ากับเรา การยอมแลกเปลี่ยนกับผู้ชำระมลทินที่ไม่มีอำนาจใดๆ และการยอมรับฟังเงื่อนไขเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ขนาดไหน ในอนาคตเมื่อเราหนีไปได้สำเร็จ หรือจากคาโนไปไกลสุดสายตา เออตา ข้าคิดถึงมาตลอด แม้เราจะแต่งงานกัน แต่ข้าก็ยังไม่มั่นใจ ว่าเจ้าจะอยู่ในมือข้าอย่างแท้จริง เราอาจกำลังรู้สึกอะไรอาวรณ์ซาฮิ เจ้าจะหนีข้าไปหรือไม่ ถ้าเรายอมโอนอ่อนลงไปอีกนิดเดียวเท่านั้น ความคิดแบบนั้นข้าไม่เคยคิดเลย ความรู้สึกที่มีต่อเขามันก็จะเบ่งบาน ตามซาฮิต้องการจริงๆ แล้วสุดท้ายเราก็จะไม่สามารถไปจากที่นี่ได้ ฟังให้ดีนะ เออตา ถ้าทำได้อย่าให้ถูกข้าจับได้ ถ้าเจ้าหนีไป อย่าให้ถูกจับ ข้าไม่รู้ว่าเจ้าคิดจะทำอะไร แต่จะยังไงก็ตาม ก่อนอื่นเราจะต้องผ่านคืนนี้ไปให้ได้ ไม่มีเรื่องอื่นแล้วใช่ไหม เออตา เรื่องอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน ขอแค่เป็นเรื่องของเจ้า ถ้าพ่อแม่ตายไปต่อหน้าต่อตา เจ้าจะเสียใจหรือเปล่า ครับ ก็คงเสียใจ นั่นสินะ ต้นขานางดูเหมือนจะเล็กเกินไป หากท่านกังวลเรื่องอาหารของท่านหญิง ข้าจะจัดการให้อย่างเหมาะสม ท่านหยุกเป็นห่วงเช่นนี้ ท่านหญิงคงจะดีใจ นี่ข้าพูดอะไรไร้ประโยชน์มากไปแล้วสินะ ข้าอยากจะจัดการผู้นำศาสนจักรนั่น เขาทำให้ข้าอารมณ์เสียอยู่บ่อยๆ แต่ข้าคงต้องแก้ไขปัญหาเรื่องราชวงศ์ก่อน ครับ เรื่องนี้คงไม่จบง่ายๆหรอก ข้าได้เริ่มทำตามที่สั่งเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้5 ปีทุกอย่างน่าจะสมบูรณ์ เข้าใจแล้ว ข้ามาแล้ว ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ ท่านพ่อบ้าน อ้อ เซอร์โรนยาไม่ได้เจอตั้งนาน ข้าโยนงานทั้งหมดให้เอนเซนแล้วก็ตรงมาที่นี่เลย ข้าจะต้องคุ้มกันท่านหญิงจริงๆ เหรอ เจ้าถูกเรียกมาเพราะมีคุณสมบัติครบ อย่าทำอะไรไร้มารยาท แน่นอน ข้าอยากให้เจ้าจัดการกับทุกคนที่เข้ามาแตะต้องเออตาแม้เพียงปลายเล็บ ข้าจะปกป้องท่านหญิง หากมีใครมายุ่ง ข้าจะฆ่าทิ้งทันที ท่านหมายความแบบนี้ใช่ไหม ถูกต้องไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เออตาจะต้องมาก่อน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับนาง อย่าคิดว่าเจ้าจะมีชีวิตรอดอยู่ได้ น้อมรับคำสั่งท่านดยุก